สวัสดีครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีมาตรการต่างๆ เพื่อรับมือและป้องกันการแพร่ระบาด กรมชลประทานในฐานะของหน่วยงานราชการภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยเช่นกัน โดยได้จัดตั้งศูนย์ประสานการปฏิบัติภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรมชลประทานขึ้นมาเพื่อติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างทันท่วงทีและประชุมเพื่อหาแนวทางการปฏิบัติตัวและปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับมาตรการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมบริหารจัดการภายใต้ภาวะวิกฤต พร้อมจัดทำกรอบมาตรฐานการบริหารความต่อเนื่องการให้บริการประชาชนของกรมชลประทานหรือ บี ซี พี ในการบริหารงานตามภารกิจหลักแต่ละด้านของทั้งสี่สายงานได้แก่สายงานบริหาร สายงานวิชาการ สายงานก่อสร้าง และสายงานบำรุงรักษามีการทำความสะอาดบริเวณโดยรอบและภายในโรงอาหาร ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคบริเวณโดยรอบและภายในอาคารสำนักงาน ทั้งที่กรมชลประทานถนนสามเสนและสำนักงานชลประทานส่วนภูมิภาค ทั้งยังฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค เครื่องจักรและเครื่องมือ พร้อมกำหนดทางเข้าออกอาคารสำนักงานเพียงทางเดียว เพื่อตั้งจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และจัดตั้งจุดบริการเจลล้างมือ มีกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันศุกร์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดทำเว็บไซต์เพื่อให้ประชาชนติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อให้ความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมถึงมาตรการต่างๆของกรมชลประทานในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมทั้งได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ประชาชนจะได้รับกรณีได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้พรกฉุกเฉินภายหลังเมื่อรัฐบาลออกมาตรการต่างๆที่เข้มข้นขึ้น กรมชลประทานเองก็ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกคนร่วมสวมหน้ากากอนามัยและอยู่ห่างกันไม่น้อยกว่า สอง เมตร หรือ Physical Distancing ให้ทุกหน่วยงานปรับลดความแออัดในที่ทำงานให้ได้ตามเป้าหมายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยจัดแบ่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่บ้านหรือ work from home สำหรับผู้ที่ต้องมาปฏิบัติงานที่สำนักงานให้มีการปฏิบัติงานแบบเหลื่อมเวลา ในส่วนของการอบรมด้านต่างๆที่กรมชลประทานจัดขึ้นก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นการอบรมแบบ Video Conference และ e-learning อีกทั้งยังมีโครงการจ้างแรงงานชลประทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเปิดรับสมัครเกษตรกรจากทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังได้ปรับลดงบประมาณที่กรมได้รับจัดสรรจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งคืนสำนักงบประมาณเพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อีกด้วยดอกเตอร์ทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทานยังได้เน้นย้ำให้มีการปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัดทั้งนี้ได้กำชับเจ้าหน้าที่ในทุกสายงานปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มประสิทธิภาพภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมให้บุคลากรกรมชลประทานทุกคนเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านที่จะนำไปสู่การเกิดเป็นพฤติกรรมใหม่ชั่วคราวและถาวรหรือ New Normal ทั้งในการทำงานวิธีการทำงานสถานที่ทำงานที่จะต้องเปลี่ยนไปตามสภาวะการในปัจจุบัน กรมชลประทานพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมฝ่าฟันวิกฤตการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า